Brown Dust ทู จาก Neowiz เป็นเกมแนว Turn Based JRPG ที่เราจะได้จัดทีมเหล่านักรบจากจักรวาล Brown Dust ตะลุยไปในเนื้อเรื่องสุดเข้ม พร้อมกำจัดศัตรูสุดแกร่งให้ได้ เป็นเกมภาคต่อของ Brown Dust ที่งานดีมาก ทั้ง gameplay กราฟิก เนื้อเรื่อง และคอนเซปต์ภายในเกม เกมนี้จะน่าสนใจแค่ไหนกันนั้น เราไปลองทดสอบกันเลย คอนเซปต์ของเกมนี้ถือว่าน่าสนใจมาก โดยการผจญภัยของเราจะมาในรูปแบบของตลับเกมที่บรรจุเรื่องราวต่างๆเอาไว้ ซึ่งตัวเราจะต้องทำการซื้อตลับเกมเหล่านี้มาเล่น เพื่อเล่นเนื้อเรื่องที่ต้องการ คอนเซปต์นี้จะให้ feel เหมือนเกมเมอร์สมัยก่อน ที่จะเล่นเกม JRPG สักเกม ก็จะต้องซื้อตลับมาเสียบลงเครื่องเกม เรียกได้ว่าเป็นความเรโทรที่ทำให้ชวนคิดถึงวันวานได้ดีเลยทีเดียว ในส่วนของเนื้อเรื่องของเกมนี้นั้นก็มีความหลากหลายมาก โดยจะมีตั้งแต่เนื้อเรื่องดั้งเดิมของ Brown Dust หรือ Brave Nine ไปจนถึงเรื่องราวใหม่ของเกมนี้โดยเฉพาะ ซึ่งการดำเนินเนื้อเรื่องจะมาในสไตล์ JRPG คือออกเดินทางไปในสถานที่ต่างๆ เพื่อดำเนิน quest และกำจัดบอสประจำบท เพื่อจบเรื่องราวนั้นๆให้ได้โดยสมบูรณ์ โดยการผจญภัยจะไม่มี auto ใดๆทั้งสิ้น แต่จะมีไกด์คอยบอกเราว่าต้องทำอะไรต่อครับ ดังนั้นไม่ต้องกังวลไปว่าจะต้องมานั่งงมอะไรให้มากมาย การต่อสู้จะมาในสไตล์ Turn Based ที่เราจะต้องจัดทีมเข้าปะทะกับศัตรู โดย turn การเล่นจะแยกเป็น turn ของเราและ turn ของศัตรู ซึ่งเราจะต้องจัดวางตำแหน่งของนักรบลงบนช่องสี่เหลี่ยมให้ดี เพื่อที่พวกเขาจะได้โจมตี และรับความเสียหายจากศัตรูได้ถูกต้องตามแผนที่วางเอาไว้ ซึ่งลำดับการโจมตีของเกมนี้จะเรียงลำดับจากซ้ายไปขวา ดังนั้นอยากให้ใครโจมตีก่อนหลังก็เรียงลำดับได้เลย ลูกเล่นในการต่อสู้ คือเราสามารถจิ้มไปที่นักรบ เพื่อดูรายละเอียดตำแหน่งของศัตรูที่เราจะโจมตี ตำแหน่งของศัตรูที่จะโจมตีเรา damage ที่ทำได้ และ damage ที่จะได้รับจากศัตรูได้ อีกทั้งเราจะสามารถขยับ unit ไปมาบนช่องได้อย่างอิสระ ทั้ง turn ของเราและ turn ของศัตรู ลูกเล่นทั้งสองนี้ถือว่าเด็ด และจะทำให้การต่อสู้ของเราง่ายขึ้นมากๆเลยล่ะครับและที่เด็ดมากสำหรับเกมนี้คือ นักรบของเราสามารถเปลี่ยน costume ได้ โดย costume แต่ละชุดจะมีรูปแบบของอาวุธ และ skill ที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งเราสามารถสลับใช้ให้เข้ากับกระบวนทัพของศัตรูที่เจอได้ครับ ถือเป็นอีกหนึ่งลูกเล่นเด็ดที่ดีงามมากเลยล่ะ การผจญภัยไปในสถานที่ต่างๆ จะมีของให้เก็บตลอดทาง ภายในเมืองจะมี เอ็น พี ซี เดินไปเดินมา และมี เอ็น พี ซี ให้เราคุยเพื่อเรียนรู้ชีวิตของพวกเขา และหลังจากต่อสู้จบ พลังชีวิตจะไม่เพิ่ม และต้องใช้ไอเทมฟื้นพลังตัวเอง สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ทำให้เกมนี้น่าเล่นมากขึ้นครับ แถมยังทำให้เกมนี้กลายเป็นเกมแนว JRPG แบบเต็มพิกัดอีกด้วยนะ เพราะสิ่งเหล่านี้เรามักจะพบเจอได้ในเกมแนว JRPG นั่นเอง Mercenary แต่ละคนจะมี ability skill ที่เราสามารถใช้งานในแผนที่โลกได้ ยกตัวอย่างเช่น skill หาของที่ซ่อนอยู่ในแผนที่ทำให้เราไม่ต้องไปนั่งเพ่งหาเอง skill ทำอาหารที่จะนำวัตถุดิบต่างๆ มาทำเป็นอาหารฟื้นพลังชีวิต และ skill ชุบชีวิตที่จะทำให้เราสามารถคืนชีพนักรบที่ตายไปแล้วได้ ซึ่งลูกเล่นนี้ถือว่าเด็ดมาก และถือเป็นจุดขายที่เกมแนว JRPG ต้องมีครับ ในเกมยังมีระบบที่น่าสนใจอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นระบบโรงแรมที่เราสามารถเข้าไปนอนเพื่อฟื้นฟูพลังชีวิตได้ ระบบการอัปเกรดนักรบให้แข็งแกร่งมากขึ้น ระบบทหารรับจ้างที่เราจะต้องหาไอเทมไปจ้างพวกเขามาใช้แทนการกาชา และการกาชาที่จะเน้นไปที่การหาอุปกรณ์และ costume มาใช้งาน ซึ่งในเกมยังมีอะไรอีกเยอะ แต่เดี๋ยวรอเปิดจริง ผมจะมาเจาะลึกกันอีกครั้งนะครับ โดยรวมเป็นสุดยอดเกมแนว Turn Based RPG จาก Brown Dust ที่ส่วนตัวผมขอบอกเลยว่าไม่เคยมีเกมไหนมีกลิ่นอายของ JRPG ขนาดนี้มาก่อน ไม่ว่าจะเป็น gameplay ที่นำการต่อสู้ดั้งเดิมมาพัฒนาใหม่ให้เล่นง่าย และมีความเป็น JRPG มากขึ้น คอนเซปต์สุดแหวกแนวของเกมที่มาพร้อมกับเนื้อเรื่องสุดหลากหลาย และลูกเล่นในการผจญภัยมากมาย ที่จะทำให้เกมนี้มีกลิ่นอายของ JRPG แบบขั้นสุด งานดีขนาดนี้ผมบอกเลยว่าตอนเปิดจริง ผมเล่นยาวแน่นอนครับ เพราะเนื้อเรื่องน่าสนใจและน่าติดตามจัดเลยล่ะ โดยเพื่อนๆที่สนใจสามารถไปดาวน์โหลดมาทดสอบกันได้ ผ่านระบบ Android Store ไทยเลยนะครับ โดยการทดสอบรอบ Early Access จะมีขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบ ถึง สิบเจ็ด มกราคม ถ้าอยากลองก็รีบไปโหลดมาเล่นกันได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ กด sub ช่อง Mustplay เพื่อติดตามคลิปจากเกมใหม่ๆ ที่จะลงในช่องนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากเพื่อนๆไปกดไลค์เพจ Facebook ของ Mustplay ด้วย ติดตามข่าวสารเกมมือถือน่าเล่นใหม่ๆ ได้จากที่นี่เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ